สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ขอัต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ
บ
เข้าสู่รายการข่าวสามสีค่ะ
ครับ
วันนี้อยู่กับจอยแล้วก็พี่มาวินนะคะ วันนี้ข่าวสารแน่นมากเลยนะคะไหนจะเรื่องของดินฟ้าอากาศนะคะ
ใช่ครับ
เรื่องของคอนเสิร์ตนะคะที่ต้องติดตามกัน
อ่า
แล้วก็ใครที่อยากจะรู้ความลับของน้องใบเฟิร์นว่าเออ ตอนนี้ก็มีความลับมีความรักแล้วเขาก็เปลี่ยนตัวตนเออแต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นแบบไหนเดี๋ยวรอติดตามได้ในช่วงที่สองของรายการค่ะ
เฮ้ย ยังไงนะ เออ งั้นเรามาเริ่มข่าวแรกก่อนเลยนะฮะกับดินฟ้าอากาศนะครับ วันนี้ไปไหนมาไหนอย่าลืมพกร่มนะฮะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ประเทศไทยของเราเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วครับ กรมอุตุนิยมวิทยานะครับประกาศว่าประเทศไทยได้สิ้นสุดฤดูร้อนและเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ เนื่องจากมีการคาดการณ์ว่าจะฝนตกชุกหนาแน่นอย่างต่อเนื่องและครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทยนะครับประกอบกับลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยได้เปลี่ยนทิศเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งจะนำพาความชื้นจากทะเลอันดามันนะครับเข้ามาปกคลุมบริเวณไทยอย่างต่อเนื่องและลมชั้นบนนะครับได้เปลี่ยนทิศเป็นลมฝ่ายตะวันออกนะครับซึ่งถือว่าเข้าสู่ฤดูฝนของประเทศไทยในปีนี้แล้วนะฮะ ส่วนพยากรณ์อากาศวันนี้ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับแต่ยังมีความร้อนในตอนกลางวันและมีความร้อนจัดในบางพื้นที่นะครับในขณะที่ภาคใต้จะมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับขอให้ระมัดระวังอันตรายในการเดินเรือด้วยนะครับส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันนะฮะและในตอนบ่ายถึงตอนค่ำอุณหภูมิจะต่ำลงอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดนะครับอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับนอกจากนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยในบางพื้นที่ครับซึ่งอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยช่วงนี้ต้องระวังสุขภาพเป็นพิเศษนะฮะและส่วนพี่น้องใน
ค่ะ
สี่สิบสอง จังหวัดทางภาคตอนบนของประเทศไทยนะฮะต้องเตรียมมือเตรียมตัวรับมือกับฝนตกหนักไว้ด้วย
ค่ะ
อย่าอยู่กลางแจ้งเวลามีฝนตกหนักนะครับแล้วก็อย่าอยู่ในที่ที่แบบดูไม่ค่อยมั่นคงแข็งแรงเท่าไหร่เพราะว่าจะอันตรายมากครับ
อ่า เอาละค่ะอย่างที่บอกว่าช่วงนี้เข้าสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะเรื่องของอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงนะคะทั้งอากาศร้อนทั้งฝนตกขนาดนี้เนี่ยนะคะอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของสุขภาพนั่นเองที่มาพร้อมกับหน้าฝนก็คือเรื่องของไข้หวัดค่ะนอกจากไข้หวัดแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่เรายังต้องระวังกันอยู่นะคะคือเรื่องของโควิด
ใช่ครับ อืม ครับ ครับ อืม
สิบเก้า ที่ตอนนี้กลับมาระบาดอีกระลอกแล้วล่ะค่ะ ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้โพสต์ผ่าน Facebook นะคะใจความว่าโควิด สิบเก้า มีแนวโน้มจะกลับมาระบาดเพิ่มมากขึ้นอีกครั้งหลังจากที่โรงเรียนหลายแห่งก็กลับมาเปิดเทอมนะคะและตอนนี้ประเทศไทยก็ได้เริ่มต้นเข้าสู่หน้าฝนอย่างเต็มรูปแบบแล้วด้วย
ครับ
จึงมีโอกาสที่จะมีการติดเชื้อได้อย่างรวดเร็วในช่วงนี้โดยเราจะเริ่มเห็นผู้ป่วยนะคะหรือว่าการติดเชื้อมากขึ้นหรือผู้ที่ยังไม่เคยเป็นก็เป็นเพิ่มขึ้นค่ะถึงแม้ความรุนแรงของโรคจะน้อยลงเพราะว่าตอนนี้โควิด สิบเก้า ก็กลายเป็นโรคประจำถิ่นแล้วแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือกลุ่มเปราะบางนั่นเองกลุ่มเสี่ยงที่มีโรคประจำตัวรุนแรงและภูมิต้านทานต่ำโดยจำเป็นนะคะจะต้องได้รับการตรวจวินิจฉัยตั้งแต่เริ่มแรกแล้วรีบให้การรักษาที่เหมาะสมโดยใช้ยาต้านไวรัสทันทีนะคะก็จะช่วยให้ลดความรุนแรงได้มากค่ะส่วนในผู้ป่วยที่มีอาการโรคทางเดินหายใจก็ควรที่จะตรวจ เอ ที เค บ่อยๆนะคะนอกจากนี้นะคะต้องเฝ้าระวังโรคทางเดินหายใจอื่นๆที่สามารถเป็นร่วมกันในฤดูกาลนี้เช่นไข้หวัดใหญ่
ครับ
อาร์ เอส วี หรือแม้กระทั่งมือเท้าปากก็เริ่มมีการระบาดเพิ่มมากขึ้นตามฤดูกาลของทุกปีค่ะอย่างที่ว่าตอนนี้น้องๆหนูๆก็เริ่มที่จะเปิดเทอมกันแล้วเนี่ยนะคะยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ระมัดระวังกันด้วยกันละกันถ้าเกิดว่าน้องๆเนี่ยเริ่มมีอาการไม่สบายก็ควรที่จะหยุดอยู่บ้านนะคะเพื่อดูแลอาการของตัวเองให้ดีก่อนนะคะแล้วก็ตรวจหมั่นเช็คในเรื่องของ
ใช่ครับอืมถูกต้องครับ อืม ใช่
เอ ที เค เป็นประจำด้วยนะคะที่สำคัญล้างมือบ่อยๆค่ะใส่หน้ากากอนามัยก็จะเป็นตัวที่จะช่วยให้เราลดการติดโรคได้ไม่ว่าจะเป็นโรคไข้หวัดหรือว่าโควิดนั่นเองยังไงก็ดูแลตัวเองกันด้วยอืม
โควิดถูกต้องครับ และอย่างที่ ใช่ครับ และอย่างที่บอกนะฮะว่าสิ่งที่ช่วยได้มากสุดคือการฉีดวัคซีนนะฮะวัคซีนประจำปีโควิด
อืม
สิบเก้า ควรต้องฉีดจริงๆนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงนะฮะถือว่าเป็นกลุ่มที่สำคัญและเปราะบางมากๆนะครับล่าสุดครับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะฮะเขาได้มีวิธีครับฝากไปยังยุวอาสาสมัครสาธารณสุขนะครับให้กระตุ้นคนใกล้ตัวครับเพื่อเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ประจำปีครับ การที่โควิด สิบเก้า กลับมาระบาดอีกครั้งในช่วงฤดูฝนนี้นะครับประกอบกับสถานศึกษาหลายแห่งได้กลับมาเปิดภาคเรียนกันแล้วทำให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับก็เป็นห่วงนะฮะว่ามีการรวมตัวทำกิจกรรมต่างๆอาจจะเพิ่มอัตราการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และโรคระบบทางเดินหายใจอื่นๆได้นะฮะโดยเฉพาะโรคไข้หวัดใหญ่ ทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับจึงได้ใช้วิธีเชิญชวนเหล่ายุวอาสาสมัครสาธารณสุขนะครับที่เป็นเยาวชนจิตอาสาในการสื่อสารสุขภาพด้านต่างๆนะครับให้ช่วยเป็นกระบอกเสียงนะฮะบอกต่อสาระความรู้ด้านสุขภาพและเชิญชวนเพื่อนๆในโรงเรียนคนในครอบครัวรวมถึงประชาชนในชุมชนนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงนะครับที่ยังไม่ได้รับวัคซีนหรือยังได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นโควิด สิบเก้า ไม่ครบนะครับให้เข้ารับวัคซีนประจำปี โดยแนะนำให้ฉีดปีละหนึ่งเข็มนะครับเป็นไปได้คือก่อนฤดูฝนหรือห่างจากเข็มล่าสุดอย่างน้อยสามเดือนนะครับทั้งนี้ยังสามารถฉีดพร้อมกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้โดยฉีดที่ต้นแถกต้นแขนคนละข้างนะครับเพื่อเสริมภูมิคุ้มกันลดอาการป่วยและการเสียชีวิตครับ
ค่ะ
จะบอกว่าจริงๆเนี่ยวัคซีนเนี่ยเหมาะกับคนทุกกลุ่มเลยนะฮะทั้งประชาชนทั่วไปและกลุ่มเปราะบางกลุ่มเด็กหรือกลุ่มคนที่แบบว่าใกล้ชิดงานด้านสาธารณสุขนะครับฉีดไว้ดีกว่าครับปีละหนึ่งเข็มเพื่อความปลอดภัยครับ
อืม ค่ะ เอาละค่ะ ข่าวนี้นะคะ เรามาร่วมแสดงความยินดีกับเด็กไทยของเรานะคะ
ครับ
แล้วก็ชื่นชมเด็กไทยของเราเพราะว่าเก่งมากๆค่ะ
อืม
จากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยที่เพิ่งไป
ครับ
คว้ารางวัลที่หนึ่งสุดยอดนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์นะคะ ในเวทีระดับโลก Regeneron ไอ เอส อี เอฟ สองพันยี่สิบสาม ที่สหรัฐอเมริกาค่ะ ผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติได้เปิดเผยว่าหลังจากที่ได้ส่งนักเรียนไทยไปเป็นตัวแทนประเทศไทย ไปเข้าร่วมโครงการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมระดับโลกนะคะสำหรับเยาวชน Regeneron ไอ เอส อี เอฟ สองพันยี่สิบสาม ที่ดัลลัส เท็กซัส สหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งจัดโดย Society of Science and the Public นะคะ ซึ่งมีตัวแทนเยาวชนกว่า หนึ่งพันหกร้อย คนจาก หกสิบสาม ประเทศทั่วโลกเลยค่ะ มาร่วมการแข่งขันกว่า สิบห้า สาขาอย่างวิศวกรรมศาสตร์นะคะ พืชวิทยา สัตวศาสตร์ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์นะคะ สิ่งแวดล้อมเป็นต้นค่ะ โดยเด็กไทยนะคะ ได้เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สิบสี่ ทีมค่ะ ซึ่งทีมเยาวชนไทยจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย สามารถคว้ารางวัลใหญ่ที่สุดของการประกวดคือ รางวัลสุดยอดนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ Regener- โทษทีค่ะ Regeneron Young Scientist Award นะคะ จากผลงานการเพิ่มอัตราการรอดของแมลงช้างปีกใส จากพฤติกรรมการฟักและการเลือกกินอาหารนะคะ ได้รับเงินรางวัล ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท พร้อมกับคว้ารางวัล Grand Awards อันดับหนึ่งนะคะ สาขาสัตวศาสตร์ พร้อมเงินรางวัล ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท นอกจากนี้ประเทศไทยของเราก็ยังคว้ารางวัล Grand Awards และ Special Awards มาครอบครองอีกหลายสาขาร่วมด้วยเช่นเดียวกัน บอกเลยว่าเด็กไทยของเรานี่เก่งจริงๆนะคะ การแข่งขันครั้งนี้ก็นับว่าเป็นการหาประสบการณ์ที่ไม่ได้มาง่ายๆนะ
มากครับ
แล้วก็ยังมีโอกาสได้คว้ารางวัล
อืม
แล้วก็ยังถือว่าเป็นการสร้างนักวิจัยรุ่นใหม่ในอนาคตนะคะ เพื่อมาต่อยอดนะคะ เพื่อสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตต่อไปอีกด้วยล่ะค่ะ
ครับจะบอกว่าความเก่งของเด็กไทยเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากสถานศึกษานะฮะที่จัดกิจกรรมดีๆที่เป็นประโยชน์กับเด็กอยู่บ่อยครั้งนะครับอย่างที่มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชนะครับล่าสุดครับเขาได้จัดงานประชุมวิชาการด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยในสถานพยาบาลครับ
อืม ค่ะ
คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสุขภาพมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชนะครับจัดประชุมวิชาการ Healthcare Safety and Medical Instrument Technology Trend in สอง สองพันยี่สิบสาม นะครับเพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้ด้านนวัตกรรมและการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัยในสถานพยาบาลนะครับและด้านการใช้เทคโนโลยีเครื่องมือแพทย์และห้องผ่าตัดนะฮะโดยเชิญนักวิชาการมาบรรยายในหัวข้อที่มีทั้งบทบาทและความสำคัญนะฮะที่ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นักศึกษาบุคลากรด้านอาชีวอนามัยและเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ของหน่วยงานภายนอกนะครับพร้อมนำเสนอผลงานทางวิชาการและมีพิธีมอบรางวัลการนำเสนอผลงานของนักศึกษาด้วยครับ
ช่วงหน้าค่ะ เรากลับมาระเบิดความมันกับ สอง วงที่ต้องบอกเลยว่ามันแล้วก็สนุกมาก
ครับ
ๆ กับ Indigo แล้วก็ Silly Fools นะคะใน Match Made Concert ซึ่งจัดขึ้นที่ Search Studio เมื่อวานนี้ เป็นคอนเสิร์ตที่สนุกมาก เดี๋ยวกลับมาติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
เมื่อวานนี้นะฮะชาวล็อกคนไหนที่พลาดไม่ได้ชม Match Made คอนเสิร์ตที่ Search Studio นะฮะต้องบอกเลยว่าพลาดมากๆเพราะที่นั่นนะฮะจัดเต็มทั้งแสงสีเสียงและวงที่ขึ้นครับน้องจอยก็คือวง
ค่ะ
Indigo และ Silly Fools ต้องบอกว่า peak สุดๆครับ Match Made Concert นะครับคือชื่อคอนเสิร์ตที่ Search Studio นะครับจับคู่ศิลปินมาขึ้นโชว์ในวันเดียวกันตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมนี้ความเฟี้ยวก็คือถ้าคุณชอบวงไหนนะครับคุณสามารถเลือกซื้อตั๋วดูเฉพาะวงนั้นได้หรือจะซื้อแบบเหมาดูทั้งสองวงเลยก็ได้นะครับคิวแรกเมื่อวานนี้เป็นของศิลปินล็อกแห่งยุคอย่าง Indigo และศิลปินล็อกระดับตำนานอย่าง Silly Fools นะครับแฟนคลับที่ไปเมื่อวานนี้ดูเหมือนจะรักพี่เสียดายน้องนะครับน้องจอยเพราะส่วนใหญ่ก็ซื้อแบบเหมาดูทั้งสองวงไปเลยครับ
ค่ะ อืม
เปิดเวทีด้วยวงน้อง Indigo นะครับเจ้าของเพลงฮิตเส้นบางๆที่ถือโอกาสฉลองร้อยล้านวิวไปเมื่อวานนี้นะฮะจะบอกว่าพอเพลงขึ้นเนี่ยนะฮะโอ้โหทั้งเพราะมากๆและก็ทุกคนร้องตามได้หมดเลยนะครับ
ค่ะ
และสมาชิกทั้งสามคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นบลูขวัญโดนัทก็ใส่เต็มตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มนะครับไม่ใช่แค่คนดูที่ happy นะครับตัวศิลปินเองก็ happy เหมือนกันพอได้เล่นคอนเสิร์ตใน live house ของ Search Studio ที่บอกว่าเครื่องเสียงระบบเสียงเนี่ยกระหึ่มมากๆและที่สำคัญนะครับ Indigo เป็นวงแรกที่ได้ประเดิมจอ แอล อี ดี ขนาดยักษ์แบบใหม่ด้วยนะฮะต้องบอกเลยว่าระบบเสียงที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเพิ่มความอลังการไว้มากๆเลยครับไปชมบางส่วนของคอนเสิร์ตกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับพวกเรา Indigo นะครับ ครับผมก็วันนี้นะครับได้มาเล่นที่ Search Studio นะครับบอกเลยว่าบรรยากาศแล้วก็แสงสีเสียงนะครับทั้งสตูทั้งฮอนี่สุดยอดมาก
ใช่แล้ว
นะครับผมระบบระบบนี่คือ ระบบดีมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่อง sound นะครับหรือเรื่องอาการคุมเสียงต่างๆนะครับผมเป็นไงไฟเฟย
ค่ะแล้วก็
light ตรง lighting
เห็นเขาบอกว่าวันนี้พวกเราได้ใช้ lighting แรก
ใช่
ของจอเลย
visual ด้วย visual ด้วย
อ่า
สุดยอดมากครับก็ ฝากด้วยครับ ฝากด้วยนะครับ ก็ถ้าใครอยากมาใช้สตูดิโออยากใช้คอนเสิร์ตนะครับ ที่ Search Studio นี่สุดยอดมากครับ เหมาะมากกับการเป็นฮอลล์คอนเสิร์ตนะครับผม
ค่ะ แล้วก็
Live House
พวกเราได้มา Live House ในช่วงแรก ๆที่ยังกำลังเริ่มทำ
ครับ
Live House นะคะ เดี๋ยวสักวันหนึ่ง Indigo ขอกลับมาตอนที่ Live House มีคนมาเล่นคอนเสิร์ตทุก
เย้
ๆ เดือนเลยนะคะ
ครับผม
ครับผมก็สุดยอดครับ วันนี้ก็สนุกมากครับ สถานที่ดีๆแบบนี้สุดยอดมาก
จากโชว์ของ Indigo นะคะพอติดเครื่องกันแล้วเนี่ยก็ส่งต่อเวทีให้กับวงร็อกรุ่นพี่อย่าง Silly Fools ค่ะ บอกเลยว่าเวทีนี้ลุกเป็นไฟ พี่ๆเขาขนเพลงฮิตกันมาเพียบนะคะ ทั้งบ้าบอ ขี้หึงวัดใจน้ำลายจิจ๊ะและอีกมากมายค่ะ เล่นเอาแฟนๆ เกือบ ห้าร้อย คนใน Live House เนี่ยกระโดดเต้นมันกันไม่หยุดเลย ซึ่งคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ นอกจากแฟนๆ ที่จะซื้อบัตรเข้ามาชมแล้วยังมีน้องๆ นักเรียน และเยาวชนที่ส่งคลิปการแสดงดนตรี และได้รับการสนับสนุนบัตรคอนเสิร์ตจากโคโลชัวด้วยนะคะ ที่เข้ามาดูการแสดงของพี่ๆ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจด้วยค่ะ ที่สำคัญน้องๆ กลุ่มนี้ยังมีโอกาสได้เข้าไปถ่ายรูปกับพี่ๆ ศิลปินกันอย่างใกล้ชิด หลังจบคอนเสิร์ตอีกด้วย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้สิทธิพิเศษแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Facebook Search Studio เอาไว้ได้เลย จะได้ไม่พลาดกิจกรรม ที่จะมาร่วมสนุกกันในครั้งหน้าค่ะ ส่วน Match May Concert ครั้งต่อไปเตรียมตัวไว้ให้พร้อมนะคะ เสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ถึงคิวของวง Alice นะคะ ที่มีฝีมือการแสดงของพวกเธอบอกเลยว่าสุดจริง ๆ ส่วนอีกวงก็คือวง Pause ค่ะ นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะ เป็นอีกหนึ่งวงระดับตำนานเหมือนกัน เล่นเพลงไหนขึ้นมารับรองว่าร้องตามกันได้ทุกเพลง ไปจับจองบัตรกันได้แล้ววันนี้ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะคอนเสิร์ต ดอท คอม นะคะ ชอบวงไหนเลือกซื้อเฉพาะวงนั้นก็ได้ อย่างโชว์ของ Alice เนี่ยนะคะ บัตรราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ครับ
ในส่วนของวง Pause เนี่ยบัตรราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่จะซื้อแบบเหมาเอาจริงนะเหมาคุ้มกว่า
คุ้มกว่า
คุ้มกว่าในราคาหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า
คุ้มกว่า
บาทนะคะ ดูได้ทั้ง สองวงเลย แต่แนะนำเหมาเพราะมันคุ้มจริงๆ คือมาเร็วมากันตั้งแต่แบบช่วงบ่ายๆนะคะ แล้วก็อยู่ยาวกันไปเลยดู
ใช่
สองวงนะคะ เพราะคุณจะได้เข้าไปใน Live House ที่ Search Studio พอเครื่องติดแล้วแหมก็อยากดูต่ออยู่แล้วว่าใครจะอยากกลับบ้าน
หยุดไม่อยู่จริง จริงครับ
นะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปจับจองบัตรกันได้นะคะที่
เนาะ
เดอะคอนเสิร์ต ดอท คอม ค่ะ
ต้องบอกอาการนี้น้องจอยเป็นบ่อยเนาะเมื่อวานก็เพิ่งเป็นมา
เป็นบ่อย วิ
<laughs> เอาครับ มาต่อที่ความปังของพระเอกช่อง สาม อย่างน้องกัฟคณาวุฒิหน่อยครับ ที่เขาขึ้นแท่นเป็น Friend of Gucci ชายคนแรกของไทยนะฮะ และล่าสุดครับเขาได้ไปร่วมงาน Gucci Cruise สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่เกาหลีใต้กระทบไหล่ดาราดังๆ มากมายเลยครับ เป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะครับที่ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็ปังไปหมดครับสำหรับกัฟคณาวุฒิและอีกหนึ่งความปังที่ได้เกิดขึ้นนะฮะคือเขาได้ขึ้นแท่นเป็น Friend of Gucci ชายคนแรกของประเทศไทยครับล่าสุดครับกัฟได้มีโอกาสเดินทางไปร่วมแฟชั่นโชว์ในงาน Gucci Cruise สองพันยี่สิบสี่ ครับที่จัดขึ้นพระราชวังเคียงบกประเทศเกาหลีใต้นะฮะซึ่งวันที่กัฟเดินทางไปนะฮะ แฟนๆเหล่าลูกบอลของกัฟนะครับก็ได้ติดแฮชแท็ก Gucci X Gulf to Seoul ครับพร้อมส่งกำลังใจให้กราฟกันเยอะมากๆนะครับจนแฮชแท็กพุ่งทะยานจนติดอันดับหนึ่งในสี่ประเทศเลยนะครับนั่นก็คือไทยเวียดนามมาเลเซียและอินโดนีเซียครับ ส่วนในวันงานครับกลัฟก็มาด้วยลุคสุด cool ครับแอบมีความ sport boy กับ bomber jacket นะครับคู่กับกางเกงเสริมความเก๋ด้วยกระเป๋าหนังสีดำ iconic พร้อมกับรองเท้าบูทลาย monogram คลาสสิกนะครับเรียกได้ว่า total look เนี่ยของกลัฟอ่ะ
อืม
พอออกมาปุ๊บนะฮะทำเอาช่างภาพสะดุดตาพร้อมกับรัวชัตเตอร์แบบไม่ยั้งเลยนะฮะ นอกจากนั้นกลัฟได้ได้โพสต์รูปคู่ขณะร่วมงานลงในอินสตาแกรมส่วนตัวนะครับในรูปนั้นจะมีรูปคู่กับมาโคบิซาลี่นะครับ ซี อี โอ ของกุชชี่และเหล่าคนดังแถวหน้าของวงการบันเทิงเกาหลีอีกมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็น ไอ ยู ฮันนี่นิวจีนส์นะครับอียองแจจาก Squid Game และอีกมากมายครับรวมถึงดารานักแสดงจากประเทศไทยอย่างคุณใหม่ดาวิกาด้วยครับ
ค่ะ
ส่วนใครนะฮะที่คิดถึงผลงานการแสดงของกลัฟนะครับรอไม่นานครับกับซีรีส์ดวงใจเทวพรหมตอนละออจันทร์นะฮะจะได้ได้ลงหน้าจอช่องสามเร็วๆนี้แต่ได้คิวลงเมื่อไหร่ข่าวสามสีจะรีบมาแจ้งนะครับ
จากเรื่องของหนุ่มๆอย่างน้องกลัฟนะคะมากันที่เรื่องของสาวคนนี้กันบ้างดีกว่าน้องใบเฟิร์น
ครับ อ่า
หลังจากที่ควงน้องนายณภัทรนะคะมาออกงานเปิดตัวข้าม
ครับ
friend zone มาเป็นแฟนโซนเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์บอกว่าหลังจากที่แบบเออเป็นแฟนมันก็มีความหวานความอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบตอนนี้น้องก็เลยมีความเป็นผู้หญิงมากอีกขึ้นอีกด้วยล่ะค่ะ
นะ โอ้ โห
หลังจากออกมายอมรับนะคะว่าเลื่อนจาก friend zone มาเป็นแฟนโซนก็ดูเหมือนนายกับใบเฟิร์นเนี่ยจะหวานขึ้นเรื่อยๆค่ะล่าสุดใบเฟิร์นไปออกอีเวนต์นักข่าวก็เลยขอถามหน่อยว่าหลังจากเปิดตัวเป็นแฟนกับนายเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างซึ่งเธอบอกว่าจากปกติเนี่ยบุคลิกของน้องเนี่ยจะเป็นแบบ
ครับ
แสบๆซ่าๆแมนๆอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความเป็นผู้หญิงมากขึ้นก็มีความกุ๊กกิ๊กมุ้งมิ้งส่งข้อความบอก
อ่า
morning good night กันทุกวันแต่บางครั้งก็ยังติดพูดเหมือนตอนเป็นเพื่อนกันบ้างซึ่งทุกครั้งที่เผลอพูดเนี่ยนายก็จะบอกว่าไม่อยากให้พูดเท่าไหร่อะไปฟังเสียงใบเฟิร์นกันค่ะ
ก็มีแซวไปไหนคนก็จะแซวอะไรอย่างนี้ก็แอบดูค่ะ ก็ยอมรับว่าก็เออก็เขินบ้างแต่ต้องเก็บเอาไว้เพราะเดี๋ยวมันจะไม่ cool ก็มีก็มีมุมใส่ใจมุมงุงยิงกันก็มีแต่ไอความเป็นเพื่อนที่เรามีให้กันมาเป็นตั้งแต่แรกมันก็ยังมีคือมันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบค่อนข้างสบายอะค่ะ
มีความเป็นหญิงมากขึ้นเวลาอยู่ต่อหน้า
บางเวลาค่ะบางเวลาที่ยังแบบเป็นเป็นเพื่อนเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีเขาก็จะค่อนข้างชินอยู่ด้วยกันเพื่อนก็ตลกเล่นเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็เข้าใจ
ยังไงก็อย่างนั้นเหมือนเดิม
ใช่แต่ก็จะมีแบบบางทีก็มีมุมงุ้งงิ้งคุยโทรศัพท์บ้างแต่ที่เมื่อก่อนไม่เคยมีอะไรอย่างเงี้ย
มีความเปิดเผย
เคยเคยมีหลุดบ้างเขาก็จะแอะอย่านะไม่ให้พูดไม่อยากให้พูดหรือลึกๆเราอาจจะเป็นคนน่ารักมันก็ทำให้เรามีกำลังใจในการแบบทำอะไรทุกวันตื่นมาก็มีคนแบบเอออัปเดตว่าวันนี้เลิกงานแล้วเป็นยังไงทำงานเป็นยังไงก็เหมือนมีแบบมีคนเป็นคู่คิดคอยช่วยคอยอะไรให้กำลังใจกันแหละค่ะ
สิ่งแรกที่ตื่นมา
Morning
อ่าทักกันทุกวันไหมเฟิร์น
ในไลน์ ทุกวัน
ทุกวันจริงเหรอ
จริงๆ
ก่อนนอนหรอ good night ไหม
ก็คือนาย
เป็นคนแรกที่คุย
อยู่ที่ว่าใครตื่นก่อนแล้วพิมพ์มาก่อน
เนี่ยแหละค่ะเขาบอกคนมีความรักเนอะหน้าตามันก็จะแบบ
แม่ เนาะ
สดใสอะยิ้มแบบโลกเป็นสีชมพูสุดอะไรสุดนะคะ
เนาะ
พอแบบเราฟังข่าวแบบนี้ก็รู้สึกแบบยิ้มตามไปด้วยยังไงก็เป็นหนึ่งคู่ที่หลายๆคนลุ้นเนอะให้เขาข้ามจาก
อืม เนาะโอ้ผมยิ้มไม่หุบ
friend zone มาเป็นแฟนโซนยังไงก็เป็นกำลังใจแล้วก็
ครับ
ยินดีกับทั้งคู่ก็ขอให้รักกันแบบนี้ไปนานๆนะคะหวานแบบนี้ให้เราได้เห็นกันบ่อยๆด้วย
ใช่ครับ
จะได้เอามาแซวกันในรายการ
ที่ชอบมากครับแบบนี้น่ารักมากเอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะใครที่ป่วยหรือว่ามีคนในครอบครัวป่วยเป็นโรคพาร์กินสันนะครับคุณซีฉัตรปวีนะฮะเขามีแอปพลิเคชันฝึกใบหน้าที่ช่วยบำบัดอาการกล้ามเนื้อหน้าตายนะฮะจากโรคพาร์กินสันมาบอกกันด้วยกลับมาติดตามใน
<laughs>
Daily ซี ที ช่วงหน้าครับ
มาติดตามข่าวไอทีกับ Daily ซี ทรี ค่ะ หลายคนมาถามซีในโลกออนไลน์กันด้วยนะคะว่าคุณซีไม่รีวิวรถยนต์พลังงานไฟฟ้าบ้างเหรอ ถ้าจะให้ซีรีวิวซีต้องรีวิวของแบรนด์ฝีมือคนไทยที่มาขายจริงก่อน แล้วล่าสุดซีไปเจอในงานมา ชื่อ Era Atom เป็นสำล้อไฟฟ้าฝีมือคนไทยที่หน้าตาน่ารักมากๆเลยค่ะ ไปดูกันค่ะ
มาดูอะตอมค่ะ ตัวนี้เป็นรถสำล้อไฟฟ้าที่ออกแบบมาในทรงสปอร์ตโฉบเฉี่ยว ความคล่องตัวก็สูง รถไฟฟ้าคันนี้เป็นผลงานการออกแบบของทีมอาจารย์และนักศึกษาคณะสถาปัตยกรรม ศิลปะและการออกแบบสจล ซึ่งได้ต่อยอดมาเป็นบริษัทที่พัฒนาเชิงพาณิชย์ จุดเด่นของ Era Atom คือขนาดที่กระทัดรัดคล่องตัวสูงแล้วก็น่ารักค่ะ เดินทางใกล้ๆ เช่น ใช้เดินทางอยู่ในหมู่บ้าน หรือออกไปซื้อของ เน้นการออกแบบช่วงล่างแบบ four link ที่มีแขนสี่ตัวในการรับและกระจายแรงสะเทือน ส่วนตัวถังเลือกใช้คาร์บอนคอมโพสิตน้ำหนักเบาประหยัดไฟฟ้า พร้อมติดตั้งแบตลิเธียมไอออน ชาร์จที่บ้านใช้เวลา สี่ถึงหก ชั่วโมง วิ่งได้ระยะทางต่อรอบชาร์จอยู่ที่ หกสิบ กิโลเมตร รถสำล้อไฟฟ้าอะตอมตัวนี้ค่ะ มันมี สี่ รุ่นให้เลือก มี Easy Eco Comfort และ Sport ซึ่งอยู่ที่ระดับราคาประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน บาท ถึง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
จะเห็นได้ว่าบนท้องถนนไทยเริ่มมีการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้น สายไอทีแบบซีก็รอที่จะได้เห็นอะไรแบบนี้อยู่นะคะแหมต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ซีค่อนข้างอินเลยละค่ะสำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้านะเพราะมีเยอะมากๆในตลาดตอนนี้นะคะ ขอฝึกขอทำการบ้านกันนิดนึงแล้วจะเอามาโชว์ให้ทุกๆคนได้ดูแบบเต็มตากันอย่างแน่นอน มาต่อกันที่เรื่องของ medical tech ค่ะ ตอนนี้ทั่วโลกมีคนป่วยเป็นโรคพาร์กินสันนะมากกว่า แปดจุดห้า ล้านคนมันไม่มียารักษาในตอนนี้ วิธีการรักษาที่ทำให้หายขาดได้ในตอนนี้มีแต่แอปพลิเคชันนะคะ ที่พัฒนาออกมาแค่ใช้ในการบำบัดอย่างหนึ่งของอาการโรคนี้ค่ะ
Scrolling Therapy คือแอปใหม่ที่พัฒนาโดยบริษัทยาจากประเทศบราซิล ช่วยบำบัดอาการของคนที่ป่วยเป็นพาร์กินสัน ด้วยการนำ เอ ไอ เป็นทางเลือกของผู้ที่อยากบรรเทาอาการโรคนี้ โดยเฉพาะอาการของใบหน้าตาย คือผู้ป่วยไม่สามารถแสดงอาการทางใบหน้า แอปนี้ออกแบบมาช่วยให้ผู้ป่วยฝึกกล้ามเนื้อบนใบหน้า โดยทำงานร่วมกับ เอ ไอ และระบบจดจำใบหน้า ให้เราฝึกยิ้มและแสดงสีหน้าต่างๆ นอกจากนั้นเรายังสามารถใช้การแสดงสีหน้าเพื่อสั่งเปิดดูวิดีโอหรือเลื่อนหน้าจอ Facebook ขึ้นลงได้ เมื่อผู้ป่วยใช้งานเป็นประจำก็จะช่วยลดอาการหน้าตายได้ค่ะ เรียกว่าเป็นทางเลือกที่ทำง่ายๆด้วยตัวเองแทนการเข้าไปพบหมอกายภาพละค่ะ
สีเชื่อว่าอนาคตอันใกล้คงมีเทคโนโลยีด้านการแพทย์ที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคหรือทางตันต่างๆของโรคนี้ให้สามารถหาหนทางในการรักษาได้นะคะแต่อย่างไรก็ดีทำทุกวิธีที่ทำให้อาการดีขึ้นก็สามารถผ่านพ้นช่วงเวลาที่ไม่ดีไปได้แล้วล่ะค่ะรออัปเดตกันต่อไปกับโลกยุค ไอ ที ที่มีอะไรที่ก้าวหน้าอยู่ตลอดเวลากับ Daily ซี ทรี นะคะอย่าลืมมากดติดตามกันผ่านช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเราด้วยค่ะ
ขอบคุณคุณซีกับ Daily ซี
ครับ
ทรี กันด้วยนะคะ ปิดท้ายรายการวันนี้ค่ะจะเชิญชวนผู้บริหารทั้งหลายค่ะ มาลงเรียนหลักสูตรสุนทรียศาสตร์และศิลป์สำหรับผู้บริหารระดับสูงนะคะ เอ ที เอ ซึ่งเปิดเป็นรุ่นที่สองแล้วค่ะ หลักสูตรสุนทรียศาสตร์และศิลป์สำหรับผู้บริหารระดับสูง เอ ที เอ รุ่นสอง หรือ Aesthetic The Passion of Art นะคะ เป็นหลักสูตรศิลปะเปลี่ยนชีวิตค่ะ ที่จะช่วยให้ผู้บริหารทุกคนต้องได้รับความสำคัญในเรื่องของสุนทรียะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Art of Love Art of Life Art of Rich และ Art for Happiness ค่ะ โดยแบ่งออกเป็นการเรียนในหลายด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว อุตสาหกรรมบันเทิงและบริการ การลงทุนที่เพิ่มคุณค่าและมูลค่า การบริหารงาน การทำงาน การใช้ชีวิตด้วยศาสตร์และศิลป์ เพราะทุกคนในโลกนี้นะคะ ล้วนมีสุนทรียศาสตร์และศิลป์ค่ะ เพื่อใช้ในการบริหารจัดการ การทำงาน การดำเนินชีวิตประจำวัน อย่างมีมูลค่าและคุณค่า ควบคู่ไปกับการอบรมนะคะ และศึกษาดูงานจากศิลปินแห่งชาติ และกูรูด้านสุนทรียศาสตร์และศิลป์ค่ะ และผู้ที่ประสบความสำเร็จมาแล้วในแขนงต่างๆมากมาย เพื่อนำไปปรับใช้ในการทำงานและชีวิตประจำวันของแต่ละคนนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถติดตามข่าวสาร และขอข้อมูลการสมัครได้ผ่านทาง เอ ที เอ ทู พาร์ท ดอท คอม หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง หก สี่ ห้า หก สอง และ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง หก ห้า สี่ สอง เก้า ตามที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยค่ะ
วันนี้หมดเวลาข่าวสามสีแล้วนะขอบคุณผลิตภัณฑ์ลัชชาวิตซีไวท์เทนนิ่งครีมนะครับและชุดพิธีกรจากนิทิน่านะครับเราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ